กฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการพวกป้องกันนะเรื่องของพวกของหล่นใส่เพื่อนบ้านนะนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีเรื่องของพวกเสียงต่างๆแล้วก็พวกช่วงระยะเวลาทำงานนะ
ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ
ทีนี้ในเรื่องของกฎหมายอันนี้ก็มีผลเยอะนะครับกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ว่าจ้างนะหรือว่าเจ้าของบ้านเจ้าของอาคารเนี่ยร้อยละ 70-80 เลยอ่ะไม่รู้กฎหมายเรื่องของการก่อสร้างนะกฎหมายการก่อสร้างเนี่ยถามว่าเราต้องเชื่อหมดไหมผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่มากกว่านะครับก็คือว่าด้วยความที่พื้นที่ตามจังหวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัดเองเนี่ยการให้ความสำคัญของงานก่อสร้างการขออนุญาตต่างๆเนี่ยแต่ละที่จะไม่เท่ากันนะครับถามว่ากฎหมายมันครอบคลุมไหมมันครอบคลุมแต่ว่าการบังคับใช้แตกต่างกันนะครับเช่นอย่างถ้าเป็นพื้นที่ในกรุงเทพอย่างเงี้ยคือมันมีบ้านมีเรือนเยอะใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการก่อสร้างเนี่ยเขาก็ต้องมีความเข้มงวดมากกว่าใช่ไหมถ้าสมมุติก่อสร้างไปแล้วมีตึกถล่มหรือว่ามีสิ่งของอะไรที่มันแบบว่าไม่ได้โปรเทคแล้วตกใส่พื้นที่ข้างเคียงเนี่ยมันก็จะเจอตัวบ้านเจอคนเลยใช่ไหมอย่างตกใส่หัวคนเงี้ยน้ำหนักแค่นิดเดียวตกมาจากที่สูงชั้น3ชั้น5เงี้ยยังไงก็ไม่รอดนะครับผมบอกได้เลยนะ ในฐานะผู้รับเหมาเนี่ยฝากไว้เลยว่าเจ้าของมีความรับผิดเต็มๆนะครับสำหรับเรื่องของพวกการขออนุญาตในการปลูกสร้างนะไม่ใช่ทางผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาเนี่ยก็คือรับจ้างทำตามความประสงค์ของผู้ว่าจ้างนะครับผู้ว่าจ้างเนี่ยก็คือรับผิดชอบเต็มๆนะครับดังนั้นเนี่ยในการก่อสร้างนะดูเลยว่าโอเคการก่อสร้างตัวนี้มันถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายนะถ้าทำได้เนี่ยพยายามนะครับทำให้ถูกกฎหมายนะเพราะว่าการทำให้ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราไม่ต้องไปวิ่งเต้นเยอะจนมันเหนื่อยเคยมีประสบการณ์นะอย่างงานบางที่เนี่ยที่ไปทำแค่วันแรกวันเดียวเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยนะมีเจ้าหน้าที่ทางเขตเนี่ยขับตามมาเลยนะครับอย่างสมมุติว่ามีเข็มเจาะมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปถึงหน้างานปั๊บเป็นหมู่บ้านเงี้ยเจ้าหน้าที่เขตถึงพร้อมกันเลยพวกเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าหูตาไวใช่ไหมเขาก็จะคอยขี่ไปเรื่อยๆแหละขับไปเรื่อยๆแหละพอเจอรถที่เป็นพวกงานโครงสร้างงานฐานรากเนี่ยเขาจะขับตามมันยังไงมันต้องไปถึงไซต์งานอยู่แล้วใช่ไหมส่งหินส่งปูนส่งทรายมันชัดเจนอยู่แล้วมันต้องเป็นงานก่อสร้างหรือว่าถ้าไปเจอพวกรถที่ขนพวกอุปกรณ์พวกเข็มเจาะแน่นอนถ้าเข็มเจาะท่านในเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าต่อเติมอย่างเงี้ยมันชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันมีการก่อสร้างเกิดขึ้นที่นู่นน่ะดังนั้นเนี่ยพวกเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาเรียกว่ามีหน้าที่เขาก็จะตามจากพวกนี้แหละพอเรามีแผนก่อสร้างเนี่ยทางที่ดีนะเราควรจะทำเรื่องของพวกการขออนุญาตไปเลยนะครับตั้งแต่แรกนะอย่าไปขึ้นตั้งแต่แรกแบบดุมๆขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าขึ้นไปปั๊บเนี่ยคือมันผิดทันทีนะจะมีทริคนิดนึงนะสำหรับคนที่เร่งด่วนนะถ้าเรามั่นใจนะว่าฐานรากเราตรงนี้ชัวร์ๆเนี่ยเราสามารถลงเข็มได้ก่อนนะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าคือการลงเข็มที่พื้นอะไรพวกนี้มันยังไม่ได้ ขึ้นมาที่ข้างบนนะเราสามารถทำงานได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นเป็นเสาเป็นอะไรโครงสร้างขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือไม่ได้นะครับถ้ายังไม่ได้ขออนุญาตแล้วเราเข้าข่ายในการขออนุญาตไม่ว่าจะเป็นพวกก่อสร้างหรืองานรีโนเวทอะไรที่มันแบบว่าอยู่ในเมืองพวกนี้อันนี้ผมบอกเลยนะคือไม่ควรนะต้องขอให้ได้ก่อนนะสำหรับเรื่องกฎหมายเนี่ยนอกจากเรื่องของการสร้างรีโนเวทซ่อมแซมแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของพวกระยะร่นนะแล้วก็การสร้างยื่นล้ำเนี่ยเราจะเห็นมากนะโดยเฉพาะในเมืองนะส่วนใหญ่ปัญหาในเมืองกับต่างจังหวัดหรือปริมณฑลจะต่างกันนิดนึงคือว่าถ้าเป็นในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่คือเรียกว่าส่วนใหญ่จะผิดกฎหมายเกือบหมดแหละเรื่องของการต่อเติมนะเช่นหลังบ้านเนี่ย2 เมตรใช่ไหมอย่างสมมุติเราซื้อบ้านในโครงการเนี่ยโดยทั่วไปอ่ะโครงการเขาจะเว้นด้านหลังบ้านไว้2 เมตรเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าตรงเนี้ยมันผิดกฎหมายผิดกฎหมายแปลว่าถ้าโครงการไปสร้างเนี่ยโครงการมีปัญหาไงเขาก็เลยไม่ทำแล้วก็อาจจะแนะนำช่างให้หรือว่าให้เจ้าของบ้านมาซื้อแล้วก็หาช่างเองทำเองไปเลยอย่างเงี้ยจะแค่แบบสนับสนุนเรื่องของการให้แบบเรื่องของอะไรเงี้ยคุณไปทำเองอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่วิจารณญาณนะครับสำหรับกรณีที่มีการสร้างเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการพวกป้องกันนะเรื่องของพวกของหล่นใส่เพื่อนบ้านนะเช่นต้องมีทำพวกแผงกั้นฝุ่นนะแผงกั้นของตกใช่ไหมครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นอาจจะมีเรื่องของพวกเสียงต่างๆแล้วก็พวกช่วงระยะเวลาทำงานนะมันจะมีกำหนดไว้นะว่ากี่เดซิเบลห้ามดังเกินนะถ้าคุณดังเกินคุณก็จะมีปัญหาละถ้าเจอคนร้องเรียนขึ้นมาใช่ไหมครับก็จะทำงานไม่ได้อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะเกี่ยวพันกับเรื่องของเวลาทำงานของช่างผู้รับเหมาด้วยนะครับ